ผักและผลไม้มีทั้งเมนูหลักและเมนูเบาๆที่ช่วยให้เราอิ่มได้นาน และมีพลังงานต่ำค่ะ ผักเมนูหลักเช่น แกงส้มกุ้งผักรวม แกงเลียง แกงเปรอะ ผักลวกน้ำพริกปลาทู สลัดทูน่า ใช้น้ำสลัดแบบไม่มันไม่ครีมนะคะ เช่นน้ำสลัดญี่ปุ่นใสๆหวานน้อยยิ่งดีค่ะ ผลไม้ทานเป็นของว่างระหว่างมื้อได้เลยนะคะ ถ้าจะทานก่อนนอนให้เลือกผลไม้ที่หวานน้อยหรือไม่หวานนะคะ จันทิพย์ขอแนะนำกล้วยน้ำว้าห่ำๆฝรั่ง แก้วมังกร แอปเปิลเขียว กีวี กีวีกินกับสลัดหรือโยเกิร์ตก็อร่อยนะคะ ใครเคี้ยวฝรั่งไม่ไหว ลองนำไปปั่นดูค่ะ ปั่นแบบธรรมดาก็พอ ไม่ต้องถึงขั้นสมูทตี้ จะได้อยู่ท้องนานหน่อยค่ะ เราได้ไอเดีย 7 ชุดอาหารที่จะช่วยควบคุมน้ำหนัก และลดความอ้วนกันไปแล้วนะคะ ยังจำกฎ 2 ข้อในการเลือกอาหารช่วยควบคุมน้ำหนัก ที่จันทิพย์ได้บอกไปตอนต้นได้ไหมคะ เลือกอาหารที่กินแล้วอยู่ท้องอิ่มนาน เลือกอาหารที่ให้พลังงานต่ำ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่การตัดสินใจของเราเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ